ต่อไป ทาบอแบงซีเทศหนากองครับ เอาพร้อมแล้วครับเนาะ ยกที่หนึ่งครับฟังเสียงโนบีกรรมการครับผม ผ่านไปครับยกที่หนึ่งระหว่างม่วงเดียดสองกับทาบอแบงซีแล้วครับเอาแต่ละเจ้าสำนักแต่ละคณะสิเปลี่ยนมือ เล่นมือตีกันเชิญได้ครับหรือสิบเปลี่ยนยืนสู่ต่อกันแล้วถ้าความพอใจกันนะครับเนาะ อ้าวใจเย็นครับเขียนไม้เขียนมือให้หมอหมอมันมา
ใจเย็นใจเย็นพี่น้อง
ใจเย็นครับบ่ต้องฝ้าวบ่ต้องฝ้าว
เออ
อ้าวฟังเสียงกลุ่นวีดครับ อ้าวผ่านไปครับยกสองต่อไปยกที่สามเป็นยกสุดท้ายนะครับเด้อ ม่วงเดียดสองกับทาบอแบงซี อ่า ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
งัดมือกองดีๆเด้อสูสีมากนะครับ
เป็นสูสีมากเป็น
คู่นี้สูสีมวยเอกเลยคู่เอกเลยครับ
ยกตัดสิน พร้อมพร้อมครับพร้อมครับรอฟังเสียงนกหวีดครับผม ผ่านไปสามยกแล้วครับรอฟังการตัดสินของกรรมการ
อ่าคู่ที่เก้าผ่านไปแล้วครับม่วงเดียดสองมุมแดงแล้วก็ทาบแบงสี่นะครับอ่ะฟัง
รอรอฟังผลครับ
ผลการตัดสิน รอสักครู่นะครับ อ่า รอสักครู่นะครับ อ่าม่วงเดียดก็มาสองนะครับของใหญ่ก็บายไปแล้วนะครับ
ของใหญ่เมื่อนอก
ของใหญ่ไม่นอกเหลือของหน่อยนะครับสู่ของใหญ่มาเนี่ยเอ้า
อ่าแดงครับแดงผู้ใดละแดง ม่วงแดดสอง
ม่วงเดียดสองครับม่วงเดียดสองเขารอบ
โอ้ย ผมผมเป็นกรรมการผมมาจาก
อ่า